ไหนวะ สวัสดีครับผมnaiHuaครับ วันนี้ผมอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ ผมกำลังจะขึ้นดอยหลวงเชียงดาวนะครับ ก็การเดินทางก็อย่างกับคลิปที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายให้ดูเบื้องต้น การเดินทางเนี่ยเราต้องขับรถมาที่อุทยานนะครับ แล้วก็นั่งรถโฟร์วีลมานะครับ ต่อจากอุทยานมาถึงทางขึ้นตรงเนี้ยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ นั่งโฟร์วีลมานะครับ เรารถเราขึ้นได้แค่อุทยานเท่านั้นนะครับต่อไปก็จะเป็นการเดินขึ้นดอยหลวงเชียงดาวนะครับ แปดพันห้าร้อย เมตร ก็คือ แปด กิโลนั่นเองนะครับ แล้วก็เราจะไปนอนบนนู้นสองคืนนะครับ ผมจะไปนอนสองคืน เดี๋ยวเส้นทางเป็นยังไงนั้นคอยติดตามครับ บอกได้เลยว่าทริปนี้เหนื่อยแน่ๆครับธรรมดาเราจะขึ้นก่อนเที่ยงใช่ไหม
ตามแผนเราจะขึ้นตอนเก้าโมงค่ะ
ตามแผนเราขึ้น
แต่เก้าโมงเรายังไม่ออกจากเชียงใหม่เลยค่ะ
<laughs>
สายชิวครับสายชิว
นี่เรา
พี่เด่นอยู่นี่เหรอผมเข้าใจพี่เด่นเป็นกลุ่มแกนนำนะ
โอ้ยเราไม่แกนน้ำเราล้างท้าย <laughs> ทีมงานผม แบกกิโลเอ็ม
สิบสามโลครับ
สิบสามกิโล โอ้โห แบกไปกลับ เดี๋ยวฝากน้ำหน่อยแล้วกัน <laughs> เหนื่อยยัง
เหนื่อยแล้ว
อะไรวะ ยังไม่ถึง
ห้าร้อยเมตรไม่ถึงที
ยังไม่ถึงโลที
ที่เกษดามาขึ้นผม
ขึ้นกับพี่ใช่ไหมพี่เจนา
เหรอ
ผมเดินตั้งแต่สิบสองอะ
โอ้หนึ่งชั่วโมงผ่านไป
สามแยกแล้ววะ
เอาพี่ไปก่อนเลย เทียนนกแก้ว ตอนนี้มันหมดฤดูแล้วเนาะ มีแค่ตรงนี้จุดเดียวนะครับ
พี่โยพี่เขาบอกระวังต้นหา
เป็นรูปนกแก้วครับ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีครับ ตอนนี้เราถึง ครึ่งทางแล้ว โอ้ยเริ่มเซเว้ย เริ่มเซเว้ย เวลาทางเรียบๆเราถ่าย แต่เวลาทางลำบากเราไม่ถ่าย เพราะเราถ่ายไม่ได้ <laughs> ทางมันไม่ได้มีแค่ทางเรียบนะครับ มันมีทั้งเรียบแล้วก็ขึ้นเนินหิน ลำบากอยู่เหมือนกันเนาะ เรากำลังเดินขึ้นทางชัน สองกิโลเมตร ใกล้ถึงแล้วครับ เหนื่อยมาก อยู่ด้านหลัง ทีมงานกำลังขึ้นมา อีกฝั่งหนึ่งครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเดินมาตั้งแต่บ่ายโมง จุดกลางเต็นท์ ตอนนี้เราอยู่บนดอยกิ่วลมครับ เราเดินมาจากเต็นท์ตั้งตั้งแต่เวลา ห้าโมงสี่สิบห้า ตอนนี้หกโมงครึ่ง ขวามือนะครับ เป็นดวงจันทร์ ซ้ายมือนะครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น การขึ้นมาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยกิ่วลมนะครับ ควรมีไฟฉายติดตัวแล้วก็น้ำนะครับ ผมลืมทั้งสองอย่างเลย พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับแต่ว่าพอดีดันมีเมฆเข้ามาบัง ต้องรอต่อไป โอ้ยมันขึ้นมาก็ตอนที่แบบ แดดมันแรงซะละสงสัยพรุ่งนี้ต้องได้ต้องต้องแก้มือเนาะ แก้มือไหม
ได้ครับ
เออมันมันจ้าเกินไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาตั้งแต่ตีสามเลย
มาตะเป๊ะอะไร ต้องอีกทีไหมเออต้องเฮซองจัง
ต้องขยับได้ไหมเอามุมโดนวิดีโอต้องขยับ
ทำไมทำไมต้องเฮต้องเฮซองจังอ่ะต้องเฮจังเลย
ขยับขยับด้วยขยับ
อ๋อมันเป็นภาพเคลื่อนไหวใช่ใช่
เออขึ้นไป
อะไรอะ
เดี๋ยวมันจะดูเป็นภาพนิ่ง
ภาพเคลื่อนไหวไง
ก็ยืนเฉยๆก็เป็นภาพนิ่งดิวะ
มันภาพเคลื่อนไหวไง มันไม่ใช่ภาพนิ่ง
โอเคไหม
ได้โบอ่ะนี่ เอาไม่เต้นเหรอ
ขยับแล้วโอเค ภาพเคลื่อนไหว
ไม่ต้องไม่ต้องอายใครหรอก
ถ้าเป็นภาพนิ่งก็ยืนเฉยๆภาพนิ่งเฉย
เขารู้แล้วว่าเราบ้า วันนี้เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่าเมฆเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไป อีกยอดหนึ่งนะครับฝั่งนู้น ก็บอกว่ามี ดอกไม้แปลกๆเยอะ ดอกไม้สวยๆเยอะเลยครับเป็นดอกไม้ที่เราไม่ค่อยรู้จัก
ไม่ยอมมอง ใครอ่ะ ที่
แปดโมงครึ่งนะครับ ข้างบนยังมีหมอกอยู่ อากาศยังหนาวอยู่เลยครับ ที่เห็นไกลๆนั่นคือจุดกางเต็นท์ของเรานะครับ ตรงนี้เป็นจุดสูงสุดของดอยกิ่วลมใต้นะครับ เมื่อกี้ทางลูกหาบก็เป็นคนบอกว่ากิ่วลมใต้ ตอนนี้ข้างหลังมีหมอกกำลังไหลเข้ามา มาเรื่อยๆครับ มาทั้งวัน สุดยอดครับ สุดยอด
แตกเลยนะแข้งผมอะ
ส่วนดอยหลวงเชียงดาวอยู่ตรงหน้าผมนี่ครับ นี่ครับดอยหลวงเชียงดาว คือยอดนี้นะครับ ยอดที่สูงที่สุดนะครับ ซึ่งหน้าหลวงเชียงดาวก็จะมีจุดกางเต็นท์ ซึ่งเรากางเต็นท์อยู่ตรงนั้นแหละ แต่นี่ก็ขึ้นมาที่ดอยกิ่วลมใต้ธรรมชาติมันสวยของมันอยู่แล้ว ไม่ต้องถ่ายอะไรมากหรอก
นี่อะ
ใช่สิ
นะ
ใช่นิดนึงอ่ะ
แค่ได้ขึ้นมาบนดอย แค่นี้ก็โอเคแล้ว
สวยแล้วใช่ไหม
เออ ภาพถ่ายไม่สำคัญเท่าความทรงจำหรอก
ไอ้เชี่ย
แล้วก็สองอันนะ
<laughs> ถ้าไม่ถ่ายไว้เดี๋ยวความทรงจำก็ลืมตอนนี้หมอกกำลังไหลเข้ามาหาเรา หนาว ต้องซีดด้วย ต้องซีดด้วย ไม่ซีดเดี๋ยวไม่รู้ว่าหนาว อันนี้เป็นเป็นเชฟนะครับเชฟจากจากที่พักอะไรเอ่ย
ครับ เงินไปรีสอร์ทแม่ลาน้อยครับ
จังหวัดแม่แม่ฮ่องสอน
ถูกครับ
อ๋อนี่คือ
ที่ร้านอาหารเราเด็ดมาก
นะฮะ
จะโฆษณาก็โฆษณาระหว่างคลิปกลางจะได้ตัดยากๆตัดทิ้งอ่ะ
เอาจริงเลยนะต้องอย่างเลย
เออ ถ้าไม่โฆษณาตอนท้าย
พ่อครัวสั่งตรงมาจากแม่ฮ่องสอนนะครับ
เดี๋ยวขอชิมนิดนึงนะครับ
อ่าฮะ
โชว์ด้วยโชว์ด้วยเอาโพสไปโชว์ไปที่
อ่า
อืม
ฝนอันนี้เมนูอะไร
เมนูเราจะทำไข่น้ำกันค่ะ
ไข่น้ำนะครับ
เริ่มต้นจากอะไรคะ
นี่
โอ้ยอันนี้เป็น
ภาษาอะไรข้อ
ขนมปังไก่ผัดเผ็ด
ให้พกเอไปนี่
พวกพี่ยุ้ยไปดีค่ะพี่ยุ้ย
พกเอไปนี่
ฮะ อะไรนะ
อร่อยกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหกินกันไม่สนใจอะไรเลย
เอาไหนวะ กินแล้ววะ
มาผมตักให้ทุ่งกิน มาที่ล้างจานครับ อาจารย์สะอาดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เย็นมากเลยนะ
ไม่ก็คือค่อยแปลง
อันนี้เป็นช่างทำผม
ส่วนตัว
ส่วนตัวนะครับ
พูดมาเลยเออไม่ธรรม
น่า
คือที่คือที่ทำเนี่ยไม่ใช่บอกว่า อะไรนะคือ
แลไม่ได้แล้วค่ะ
ทนทนดูไม่ได้ใช่ไหม
แลไม่ได้แล้วค่ะ
มันมันรุงรังเหลือเกิน
โอ้พี่ซันนี่
โอ้โห
โอ้ยซันนี่ โอ้ยซันนี่สวนไปทางโน้นโอ้
ตรงเออเอ้ยโอ้ยซันนี่
ย
แล้วก็ ต้องเปลี่ยนตลอด คนโคตรเหี้ยเลย ตอนนี้บ่ายบ่ายสามครึ่งครับเราจะขึ้นยอดเขา อะไรนะ มีขี้ด้วยเหรอใครมาขี้แถวนี้วะ ข้างหลัง ข้างหลังเป็นเต็นท์ของทีมงานผมครับ เราจะแบ่งสองชุดชุดผมจะขึ้นไปก่อน ชุดนี้จะขึ้น ตามมาทีหลัง ตรงนี้เป็นจุดพักที่มีต้นไม้ จุดเดียว แต่มันขึ้นไม่ไกลนะครับนะนี่นะขึ้นไม่ไกลไม่ไกลมากเมื่อตอนเช้าขึ้นไกลกว่านี้เยอะ แค่นี้
แต่แค่ว่าระยะชันอย่างนี้มันจะชัน
อันแต่อันนี้มันชันกว่า ชันกว่ามันชันตั้งแต่เริ่มอ่ะ แต่เมื่อเช้ามันเดินได้หลายรูปแบบ
แต่เมื่อเช้าที่ไปกิ่วตรงนู้นน่ะสวย
เราใช้เวลาเดินทางจากจุดกางเต็นท์ เพียง ยี่สิบ นาทีครับก็ขึ้นมาถึง จุดสูงสุดของดอยหลวงเชียงดาว ก็ทางขึ้นมันไม่ไกลมากครับแต่ว่ามันจะชันตลอดมันจะชันตั้งแต่ก้าวแรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นหิน อย่างที่ผมถ่ายดูนะครับมันไม่เหมือนกับ กิ่วลม เมื่อเช้านั้นมันจะ เดินไกลนะครับแล้วก็มี เส้นทางที่หลากหลายครับทั้งหินทั้งเนินทั้งดินนะครับ อันนี้ก็ถ้าเราขึ้นมาถึงจุดกลางเต็นท์แล้วเนี่ยก็ไม่ยากครับ ก็ไม่ยากละ ถ้าใครมาถึงจุดกลางเต็นท์ประมาณ บ่ายสามหรือสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นก็ยังสามารถขึ้นมาบนจุดสูงสุดของ ดอยหลวงเชียงดาวได้ครับ ตอนนี้เรา มานั่งรอพระอาทิตย์ตกดิน บนจุดสูงสุดของดอยหลวงเชียงดาวเนี่ยมีสัญญาณ สี่จี นะครับ ก็อยากจะอัพรูปอะไรก็ต้องขึ้นมาอัพบนนี้ ข้างล่างไม่มีสัญญาณนะครับจุดกลางเต็นท์ไม่มีสัญญาณ ตอนนี้เรานั่งรอพระอาทิตย์ตกดินนะครับ ตอนนี้ห้าโมงเย็นรออีกชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่าวะ
ประมาณนั้นโดยประมาณ
<laughs> ประมาณนั้น โดยประมาณเนาะ มุมนี้น่าจะแจ่มสุดแล้วมั้ง
คิดว่า
คิดว่า
ไม่มีวิวใดๆ ไม่มีใครมาบังเรา
เออ
นั่งดูเรียงผา
มีเรียงผาด้านหน้าครับแต่ว่ากล้องผมซูมไม่ถึง
ก็ดูหน้าผาเรียงกันไปก่อน
<laughs> ดูหน้าผาเรียงกันเป็นแถวเฮ้ยอะไรเนี่ย <laughs> ตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินแล้วครับ เดี๋ยวเราต้องเดินทางกลับแล้วครับเพราะตอนนี้ อากาศเริ่มหนาวมากครับหนาวเร็วมากพอพอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บอากาศก็จะหนาวทันทีเลย อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงตรงนะครับ หกโมงตรง เมื่อวานเมื่อวานครับผมขึ้นยอด ดอยกิ่วลมนะตอนตีห้าครึ่งนะครับ มันเดินไกลนิดนึงนะครับวันนี้ ผมจะขึ้น ยอด ดอยหลวงเชียงดาวอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ขึ้นมาแล้วเมื่อวานตอนเย็นเราจะไปดูบรรยากาศตอนเช้า ว่าเป็นยังไงนะครับหมอกไม่แน่ใจครับแต่ จะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ก็ เดินขึ้นมันยี่สิบนาทีนะครับยี่สิบนาทีถ้า คนที่เดินช้าๆก็ประมาณสามสิบนาทีนะครับไม่ไกลมากแต่ทางนะครับมันจะชัน มันจะชันตลอดตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ ครับตอนนี้พระจันทร์ยังเต็มดวงเลยข้างหลังผมครับ นะครับปั๊บ พระจันทร์ยังเต็มดวงอยู่เลย เขาบอกว่าพระอาทิตย์จะขึ้นวันนี้หกโมงสี่สิบเก้านะครับ ตอนนี้หกโมงตรงโอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปเลย หนาวมากครับเลขตัวเดียว สุดยอดเมื่อคืนก่อนนอนแปดองศาตอนนี้น่าจะหนาวกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ยอดดอยหลวงเชียงดาว วันนี้มีคนประมาณแค่สิบคนเท่านั้นเองเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ดอยกิ่วลมนะครับ ผมไปแล้วเมื่อวานวันนี้เลยมาดูที่ยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับ พระอาทิตย์มาแล้วครับ แล้วก็มีทะเลหมอกด้วย
เบอร์ผมครับ ผมชื่อโอนะครับเบอร์ผมศูนย์หกสองสองหนึ่งห้าห้าเก้าสี่สี่นะครับ
ฮะ ศูนย์หก
สองสอง
สองสอง
หนึ่งห้าห้า
หนึ่งห้าห้าเก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่ ติดต่อโดยตรงนะครับผมเป็นลูกค้า
น้องโอครับน้องโอเป็นเป็นลูกหาบแต่ว่า
ครับผม
ตามหน้าที่เกินลูกหาบนะครับก็เป็นไกด์ด้วยไปทุกที่พาไปทุกที่ช่วยเหลือทุกที่เป็น ลูกหาบที่ดีมากครับเดี๋ยว
ครับผม
เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ตามนี้นะครับถ้าใครอยากมา
ครับ
ดอยหลวงเชียงดาวติดต่อน้องโดยตรงเลยนะครับ
ได้ครับผม
เมื่อคืน สี่องศาครับพี่ก็มีประหลอดวัดสี่องศาครับ หนาวมากตอนนี้ ตอนนี้สิบองศากับบนยอด บนยอดดอยหลวงเชียงดาวนะครับตอนนี้แดดเริ่มแรงละฝั่งดอยกิ่วลมฝั่งนู้นครับ โอ้โหทะเลหมอกสวยมากเต็มหมอกนี่แบบเยอะมากแต่ว่าเมื่อวานเราไปฟ้าปิดนะครับวันนี้ผมเลยมานี่ โอเค เดี๋ยวเรากลับไปถึงเต็นท์จัดการเก็บของเราก็จะเดินทางกลับ เชียงใหม่เลยนะครับทริปดอยหลวงเชียงดาวก็จะจบเพียงแค่นี้นะครับทางลงเราจะลงอีกทางหนึ่งนะครับใช้เวลา ประมาณสามชั่วโมงระยะทางสั้นกว่าขามานะครับขามา แปดจุดห้า กิโลเมตรขากลับ หก กิโลนะครับใช้เวลาประมาณประมาณนะสามชั่วโมงอาจจะเร็วกว่านั้น นะครับเพราะทางลงจะเร็วกว่านะครับ ก็ทริปนี้ผมอาจจะพูดน้อย นิดนึงดีแล้วเพราะพูดมากก็พูดไม่รู้เรื่อง <laughs> นะครับเพราะมันเหนื่อยบางที่มันเหนื่อยแล้วมันถ่ายลำบากครับมันต้องใช้มือปีนนะครับก็เลยต้องเก็บกล้องเลยนะครับก็ดูภาพเป็นไกด์ไลน์นะครับว่าเดินทางยังไงที่พักยังไง ไปเที่ยวดอยนี้มีอะไรให้ขึ้นไปดูมั่งนะครับ ก็จุด ชมทะเลหมอกที่สวยนะครับก็ จะเป็นดอยกิ่วลมจะสวยกว่า ยอดดอยหลวงเชียงดาวครับเพราะจะเห็นทะเลหมอกแบบ เต็มๆแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้ขึ้นไปนะครับ โอเค อย่าลืมนะครับชอบคลิปnaiHuaนะครับชอบ การท่องเที่ยวสไตล์naiHua กด subscribe ตรงนี้นะครับแล้วคุณจะไม่พลาดทริปของnaiHuaนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ naiHua.